รายได้ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ผู้พิการครับ
อืม
กับ คนแก่ของแม่ครับ
ครับ ดวงตาบอดสนิทเลยใช่ไหมพี่อืม
อันนี้สองสองข้างเลยครับ
สาเหตุเพราะว่าที่ว่าน้ำท่วมแล้วก็ไป
ต้อหินเฉียบพลัน
น้ำสกปรกอะไรเงี้ยนะอืม
แบคทีเรีย ใช่ครับ
ครับ อืม
เมาไม่ขับนะครับขับร้องโดยพี่ต้อยหมวกแดงสังกัดอาสยามนะครับชื่อ
ครับ
เมาไม่ขับกลับไม่ถึงบ้านเชื่อผมเถิดท่านเดี๋ยวเกิดอันตรายมีข่าวรถชนคนตายเสียหายมากมายก็เพราะฤทธิ์สุรา คนดีๆกลายเป็นคนเลวเลยต้องตกเหวถูกสังคมตรีตาเพราะความเมาจึงขับรถซ่าแซงท้ายแซงท่ายังกล้าผ่าไฟแดงมานี่ครับ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจใช่ไหมครับพี่
ครับ
อืม
ชื่อเฉลิมสุขสุขเจริญนะครับในฉายาวง
ครับ
วงการลูกลูกทุ่งชื่อบอยแว่นตาใสนะครับเคยแต่งเคยแต่งเพลงให้กับ
ครับ
ต้อยหมวกแดงเพลงเมาไม่ขับได้โล่ประธานจากฟ้าหญิงอุบลรัตน์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เอามารณรงค์เมาไม่ขับในงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จัดโดยสสสนะครับแล้วก็เคยแต่งให้กับเจเน็ตเขียวหญิงลียิ่งยงยอดบัวงาม
อืม
ธันวาราศีธนู
ครับ
อัมพรแหวนเพชร
อืม
ดำรงวงทอง
อืม
สุดาศรีลำดวน
ครับ
ครับแล้วก็เคยทำดนตรีให้ธันวาราศีธนู
อืม
หญิงทิติการ ลูกปัดพิมพ์ชนกแล้วก็พิมดาอาสยามแล้วก็อีกมากมายครับ
อืม
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดน้ำท่วมใหญ่ครับ
อืม
ผมก็ เกิดอุบัติเหตุ คือล้มในน้ำนะครับ แล้วน้ำมันดำ
อืม อืม
ผมก็ตาผมก็ไปโดนน้ำคำ
อืม
ผมก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอยู่ประมาณสัก ครึ่งเดือนเพราะไปไหนไม่ได้ครับ ช่วงนั้นน้ำท่วมลำลูกกา
อืม
จนน้ำแห้งผมก็ไปหาหมอราชวิถีบอกว่า แบคทีเรียขึ้นตาไปดึงต้อหินให้มาเป็นต้อหินเฉียบพลันครับ
อืม
ก็เลยตาบอดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาจนปัจจุบันครับ ก็คืออาศัยอยู่กับแม่แล้วก็หลานสองคนแล้วก็ลูกชายครับ
อืม
จากป่วยก็คือ อยู่แบบ ยากลำบากครับ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยรู้จักโรคต้อโรคอะไรเลยครับ ก็เลยไม่ได้ระวังว่าจะต้องทำยังไง
อืม ครับ
ทีนี้ตาบอดก็ งานก็ ไม่ได้ทำก็ จนอยู่ไปอยู่ไปก็ตังที่เก็บไว้ก็หมด
ครับ
ก็เลยต้องโทรขอยืมศิลปินหรือว่านักดนตรีเพื่อนๆในวงการนะ
อืม
ยืมยืมจนแบบ จนแบบว่าเขาไม่กล้ารับโทรศัพท์เลยครับ
อืม
ก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าถ้าหนูทำดนตรีได้ก็หาซื้อเครื่องดนตรีสักชุดหนึ่ง
อืม
ก็คือเอามาเลี้ยงชีพอย่างเช่นคีย์บอร์ด
อืม
คอมพิวเตอร์ ไมโครโฟน ลำโพง
ครับ
sound card อย่างเงี้ย เพราะผมเพิ่งไปเรียนคอมพิวเตอร์คนตาบอดมาสามารถทำงานได้
อืม
เพราะผมเคยเป็น sound engineer ตอนตาดีนะครับ
อืม
เพื่อจะมาหาเลี้ยงชีพ
อืม
อยากได้ทุนสักก้อนมาซื้อเครื่องดนตรีนะครับ
อืม
ว่าเจเน็ตเขียวร้องเพลง ไว้เจอกันใหม่เด้อค่า ค่อยอยากดัง อัมพรแหวนเพชรก็ร้องเพลง
อืม
น้ำตาหล่นบนรถไฟฟ้า แล้วก็ไหนบอกว่ารักจะออกอีกสักวันสองวันเนี่ยครับ แล้วก็สุดาศรีลำดวนร้องเพลงดีแต่หึง
อืม อืม
ดำรงวงทองร้องคู่กับอัมพรแหวนเพชรชื่อเพลง หนุ่มบ้านไกลใจรักจริงครับ แล้วก็
อืม
แล้วก็คู่แฝดเล็กใหญ่อาสยามอยากให้เธอรู้ ครับ แล้วก็วันชนะเกิดดีครับ ร้องไปสามเพลงครับ
อืม
แล้วก็ที่ทำดนตรีก็มีเพลงของธันวาชุดผู้หญิงหลายใจ
อืม
แล้วก็หญิงทิติการชื่อชุดไอ้ซีโรดแล้วก็ลูกปัดพิมพ์ชนกร้องร้องเพลงเพื่อพ่อ
อืม
แล้วก็พิมดาสยามเพลง จะเพลงอะไรผมจำไม่ได้ค่อยได้แล้วครับมันนานแล้วครับ
อืมไม่เป็นไรครับ